รำมารำมาคนสวยอย่าช้ารำไรเห็นพี่นี้รำไม่สวยไม่อยากรำด้วยหรืออย่างไร เห็นน้องรำสวยพี่อยากรำด้วยออกจะตาย
มารำมาสวยชารำไรเห็นน้องรำไม่สวยไม่อยากรำด้วยหรืออย่างไรเห็นพี่รำสวยน้องอยากรำด้วยออกจะตาย
สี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 ซออยุธยาใครเก่งใครรำออกมาใครเก่งใครรำออกมาแพ้แล้วหนาทำท่าไม่ดีแพ้แล้วหนาทำท่าไม่ดี
สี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 แพอยุธยาใครเก่งให้รำออกมาช้าใครเก่งให้รำออกมาแพ้แล้วนะทำท่าไม่ดี
หงหงหงอย่าทะนงไปนัก ปีของเจ้าจะหัก ลงไปปักกลางหนองอย่ามาชันและมองหงทองขยับปีกบินหงทองขยับปีกบิน
ต้นตาลโอนเอ็นสองต้นโอนเอ็นต้นตาลโอนเอ็นสองต้นโอนเอ็นมัวคุยกันอยู่ที่ไหน มัวคุยกันอยู่ที่ไหนเอามาจนสายจนเพ
ชะชะซอยอดซอคะแนงซอยอดซอนั่นซอใบซอคะแนงซอยอดซอพรุ่งนี้จะไปตลาดพรุ่งนี้จะไปตลาดไปซื้อกระดาษมาวาดจอมอ
น ต้นเนียมใบเนียมคะแนงเนียมยอดเนียมต้นเนียมใบเนียมคะแนงเนียมยอดเนียมพระเอกเขาอยู่ในหนังพระเอกเขาอยู่ในหนังสวยจังก็ยังไม่เทียม